พระทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สามเณรที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เรียนท่านผู้บัญชาการและ พิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ ท่านผู้บังคับบัญชาและผู้ร่วมพิธีในส่วนของฆราวาสได้ยืนตรง
เมสุมิจฉาจาราเวระมณี
เย็น
ลงสู่สายธารอันชุ่มเย็น
เป็นใจกัน
ได้ร่วมใจกัน
ร่วมใจกันประกอบการกุศลความสุขเยี่ยงธรรมชาติ
มีความสุขเยี่ยงธรรม
พระรัตนตรัย
ขออาราธนาอานุภาพแห่งพระรัตนพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
เมือง ทั้งพระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
กายกรรมังวาทินาบาดังอินานิกันตวาน